สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมอยู่นะ วันนี้จะเข้ามาบอกว่าได้การได้ทำการแต่งหน้าเบาๆ เพื่อที่จะไปดูคอนเสิร์ตเนาะก็จะเข้ามาบอกว่าการแต่งหน้าลุคนี้ง่ายมากๆเลย เริ่มจากการเขียนขอบตานี่ ให้ยาวออกมากว่าตาจริงนิดหน่อยนะ แต่ว่าการเขียนตาแบบนี้นี่ แค่นี้ครึ่งตาล่างมานี่ แล้วก็ย้อนกลับมาถึงครึ่งตาบน แค่นี้เอง จะทำให้ตาดูแบบว่ายาวขึ้นแล้วก็เฉี่ยวด้วย จากนั้นก็ใช้สี shimmer สีขาวเหลือบเหลือง นี่ทาทั่วเปลือกตาเลย จะทำให้ตาดูโตขึ้น เพราะว่ามันจะมีเงาสะท้อนตรงนี้ตลอดเวลา เหมาะกับการถ่ายรูปด้วย เสร็จแล้วก็ใช้สีชมพูเบาๆ นี่ไล่จากหัวตามาถึงกึ่งกลางตา ให้ชิดกับขอบอายไลเนอร์ที่เราเขียนไป มันจะทำให้การแต่งตาดูแบบว่าไม่ขาดตอนเนาะ เอาสีตัวนี้มามาช่วย แค่นี้เองง่ายๆ ก็ขั้นตอนการแต่งยังไงก็เดี๋ยวจะมาทำให้เพื่อนๆดูคราวหลังละกันนี่ แล้วก็ติดขนตาแค่ปลายตาเอง เป็นไง ก็สวยดีนะ แล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าวันนี้แต่งหน้าไปทำไม ไปดูคอนเสิร์ตใช่อย่างที่บอกไปตอนต้น แล้วก็ขอเข้าเรื่องนิดนึง แอบโฆษณาว่าเพื่อนเข้ารอบนะจ๊ะ เป็นตัวจริง สิบสอง คนของ True เอ เอฟ ครั้งนี้ก็กำลังจะไปเชียร์เพื่อน ยังไงก็ฝากติดตาม อ่า วี สิบสอง โอปอนะ ถ้ายังไงลองไปติดตามชมก่อนได้นะจ๊ะ ตอนนี้ขอเดินทางก่อน แล้วก็รู้สึกว่าฝนตกหนักมาก เดี๋ยวไว้มีอะไรดีๆ หรือว่าเทคนิคการแต่งหน้าง่ายๆ จะเข้ามารีวิว แล้วก็เข้ามาบอก แล้วก็เข้ามาแชร์ ให้เพื่อนๆ ในครั้งหน้าละกัน บ๊ายบาย